ขอบคุณครับนะขอบคุณอาบสนั่นนะครับก็เป็นเรียกว่า คู่หูนะครับไม่เคยรู้จักไม่เห็นหน้ากันนะแต่ก็ทำงานร่วมกันได้นะครับนะทุกครั้งที่ ผมพูดนะครับดาบสนั่นก็จะอัดเสียงไว้อย่างดีนะครับนะฮะนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า นะอยู่ที่ไหนนะครับนะเราก็ทำงานด้วยกันได้นะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับเปิ้ลนะครับที่ นะให้ความรู้เกี่ยวกับmoomallนะครับนะขอบคุณโค้ชหนูนานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ ฟินฟินนะครับนะขอบคุณโค้ช ต้อยนะครับนะที่แบ่งปันประสบการณ์นะครับนะแล้วก็ขอบคุณน้องต๊อกแต๊กนะครับที่ มาแบ่งปันนะครับในเรื่องของการทำmoomallนะครับนะ หัวข้อในวันนี้นะครับที่โค้ชกฤชจะพูดถึงนะครับมันฟังดูแปลกๆนะครับนะเราตั้งชื่อว่า Next Management นะ ไม่ต้องไปดูตำราที่ไหนนะครับไม่มีตำราเล่มไหนเคยเขียนนะครับในโลกนี้นะว่า มันคืออะไรนะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับไม่มีเรียนเรื่องนี้นะครับ Next Management นะครับนะเป็นเขาเรียกว่าตำราที่ โค้ชกฤชเขียนขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแต่หลายๆคนเขาไม่กันนะ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับนะโค้ชกฤชบอกว่านี่คือสิ่งที่ สำคัญนะฮะสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของmoomallนะครับในเรื่องของ การขยายองค์กรครับนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับนะหนูนาวันนี้พูดเรื่องอะไร ฟินฟินนะครับแล้วก็มีวิดีโอด้วยนะครับนะฮะ ถ้าเราฟังโค้ชหนูนาแค่นี้เป็นไงครับ นะมันก็ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาถูกไหมครับ แต่ถ้าเอา next management เนาะแปลเป็นไทยนิดว่า เราจะทำอะไรนะครับ เมื่อได้รับทราบเรื่องอะไรดีนะผมแปลอย่างนี้นะครับนะ next management นะฮะ พอฟังโค้ชหนูนาปุ๊บคิดทันทีนะครับเฮ้ยฟินฟินนะโค้ชดีเลยเป็นไงครับ นึกถึงใครบ้างเห็นไหมฮะนะครั้งที่แล้วนานและหลายเดือนมากนะ โค้ชหนูนาก็มาพูดเรื่องฟินฟินนะฮะก็โค้ชกฤษไม่เคยขายไอตัว ฟินฟินได้เลยเนาะ โค้ชหนูนามาพูดปั๊บแล้วก็ส่งวิดีโอของ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับอายุ70กว่านะไว้ปุ๊บโอ้โห นึกทันทีนะครับนะ จบปั๊บแล้วก็โพสทันทีเนาะ ก็ได้มา1ชุดนะครับนะ250 MP นะครับแล้วก็กลายเป็นคนที่ ซื้อต่อเนื่องทุกเดือนนะครับนะเดือนละชุดเดือนละชุดนะโดยที่ไม่ทำธุรกิจนะครับแต่ก็โค้ชกฤษก็สมัครเป็น JP ไว้ให้นะฮะแต่ก็เขาบอกเอ้ยไม่ต้องชวนทำธุรกิจนะขอใช้สินค้าอย่างเดียวเห็นไหมครับอันนี้คือ next management เนาะ วันนี้เป็นไงครับ โค้ชหนูนาก็พูดถึงฟินฟินนะแล้วก็มี คลิปวิดีโอมา1คนนะครับยังไม่ได้ดูเลยเป็นอะไรบ้างแต่ว่าเฮ้ยนะเดี๋ยวต้องดูทันทีนะครับหลังจากจบแล้ว แล้วก็นึกถึงทันทีนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายไหมฮะนี่คือ Next Management นะ เมื่อเรารับทราบเรื่องราวดีๆนะครับ เราจะทำอะไรต่อกับมัน นะไม่ใช่ฟังแล้วก็จบฟังแล้วก็จบนะครับอย่างนี้มันไม่โตถูกไหมครับนะนี่ก็คือ โค้ชกฤษไปฟังเขาพูดเรื่องเฮ้ยขายหม้อไว้นะ9ใบ590เขาขายยังไงวะปุ๊บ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 โพสปุ๊บได้มา1ชุดเห็นไหมครับ ไปฟังเขาพูดเรื่องของคอลลาเจนฟังปุ๊บโพสปุ๊บอ้าวได้มา1ชุดนะ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้มาอีก ชุดละ5กล่อง1ชุดเห็นไหมครับนะนี่คือ ทุกครั้งนะครับเวลาเราฟังสิ่งใหม่ๆนะครับเราทึกทันทีเนาะ เฮ้ย next management คืออะไร ต่อไปคืออะไรถามตัวเองตลอดว่าต่อไปคืออะไรนะครับนะวันนี้มาฟังน้องต๊อกแต๊กเป็นไงครับ เพศที่3เนาะ ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับพอฟังปุ๊บธุรกิจบอกเฮ้ยมีใครบ้างนะที่อยู่ในเพศที่3เห็นไหมฮะ เราก็เอาเรื่องของน้องต๊อกแต๊กไปเล่าให้เขาฟังเห็นไหมเดี๋ยวก็ได้ pacer มาได้ user มา ถูกไหมครับฟังโค้ชต้อยพูดปุ๊บเป็นไงครับจับสาระได้แล้วก็ไปคุยต่อนะ อันนั้นแหละครับนี่คือนะสิ่งที่เราต้องทำตลอดเวลาคือ next management นะ ทุกครั้งที่เราฟังมานะครับไม่ว่าฟังโค้ชหนูนาฟัง โค้ชต้อยฟังน้องต๊อกแต๊กนะฟังโค้ชเปิ้ลเห็นไหมฮะไปฟัง ครูกิ๊กนะฟังใครต่อใครทั้งหมดอะทุกอย่างนะครับทุกครั้งที่เราฟังเนี่ยมันจะมี ความรู้นะครับมีวิธีการแฝงอยู่ตลอดนะครับนะอย่าฟังแล้วจบอย่างเดียวนะหนึ่งนะครับฟังแล้วไปเล่าต่อลูกทีมเห็นไหมฮะ ลูกทีมเราก็มีความรู้ทำงานต่อได้นะครับ สองฟังแล้วนึกถึงทันทีเฮ้ยตกลงลูกค้าเราเป็นใครบ้างตรงนี้ครับทุกอย่างนะครับนะมันก็สามารถที่จะ ใช้ next management ได้หมดเลยนะ อย่าจบแค่หูซ้ายนะครับนะฮะแค่นั้นมันไม่พอนะฮะจบแค่ว่าเฮ้ย จะขยายผลยังไงต่อ นะฮะขยายไปทางลูกค้าก็ได้นะครับขยายไปทางลูกทีมก็ได้นะครับนะ ถ้าเราใช้ next management เป็นนะองค์กรเราโตมหาศาลเลยนะ เพราะอะไร ทุกวันที่เราฟังนะครับ ทุกวันเราได้ความรู้นะทุกวันเราเก็บเกี่ยวความรู้ แล้วขยายผลถูกไหมครับ ถ้าทีมงานเราเป็นไงครับทุกคนใช้ next management เป็นนะบริหาร ข่าวสารเป็นเห็นไหมฮะมันก็ไปต่อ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 นะครับ สำหรับบางทีวันนี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่า นะจะทำอะไรต่อนะครับก็ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับนะหลังจากฟัง เรื่องราวต่างๆจบปุ๊บแล้วก็คิดถึงโค้ชกฤษเลยเอ้ย next management จะทำไงต่อดีนะแล้วมันจะมีความคิดออกมา นึกถึง Next Management ตลอดนะครับนะไม่ต้องไปเล่าใครฟังนะเพราะนี่คือศัพท์ใหม่นะครับที่ โค้ชกฤษคิดขึ้นมาเองนะไม่มีตำราเล่มไหนเขียนนะครับนะเดี๋ยวไปบอกเพื่อน Next Management บอกไม่เคยได้ยินไว้ไปฟังมาจากไหนว่าบอกโค้ชกฤษเฮ้ยโค้ชกฤษบ้าเปล่านะ มันก็บ้านะครับแต่ว่ามันก็ได้สาระนะครับนะได้เรื่องราวให้ทุกคนไป คุยต่อนะครับไม่ว่าฟังใครมาเรื่องราวทั้งหมดนะครับนะตั้งแต่ นะวันนี้ก็ โค้ชกฤษก็ได้รับ วิดีโอนะครับในเรื่องของคุณสุชาวพงษ์วิไลนะครับพูดถึง D-Pixel นะครับนะเห็นปุ๊บโอ้โหสุดยอดเลยนะ Next Management คืออะไรฮะ เฮ้ยเพื่อนเรา ญาติเราใครต่อใครนะครับที่อายุมากๆนะครับนะทุกคนอยากตาดีหมดแหละนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราไหมทุกคนแล้วก็โค้ชกิจก็โพสต์ลงไปในกลุ่มของ MSM แล้วนะครับนะก็น่าจะทุกคนเห็นนะครับนะคุณสุชาวเห็นไหมฮะ Next Management นะครับแล้วก็ของโค้ชหนูนาวันนี้นะครับนะก็ โค้ชหนูนากล้าเอามาโชว์นะแสดงว่าดีแน่ๆเห็นไหมฮะนั่นคือจุดเริ่มต้นนะที่ เราจะขยายธุรกิจขยายลูกค้านะครับนะทุกอย่างนะครับนะเราสามารถที่จะ จับด้วย Next Management ได้ทั้งหมด นะครับทุกเรื่องนะครับ เราสามารถที่จะ โยงเข้าสู่ Next Management นะครับและทำให้เราที่จะเป็นไงครับ ไม่รู้จะบอกใครไม่รู้จะขายใครไม่รู้จะชวนใครนะครับนะมันจะเกิดไอเดียขึ้นมานะครับในการที่จะ ทำงานนะครับนะก็ครั้งที่แล้วนะครับนะโค้ชกิจพูดเรื่องของ Why I Join นะครับนะก็ดีใจนะครับที่ทุกท่านเอาไปใช้กันนะ จะเห็นว่านะครับการสื่อสารมันก็จะง่ายขึ้นนะครับนะฮะ คนพูดก็สามารถที่จะเรียบเรียงข้อมูลนะเรียบเรียงแนะนำตัวเองได้มีหลักการที่นะฟังง่ายนะครับ คนฟังก็สามารถที่จะฟังได้เข้าใจนะครับนะ วันนี้ก็ขอแถมนะครับในเรื่องของ Next Management นะ ฟังปุ๊บนะเอาไปใช้ปั๊บนะครับนะรับรองว่าองค์กรขยายได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ ขอ จบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับและขอบคุณดาบสนั่นนะครับนะ MC คู่ใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ